วันนี้เป็นการ์ดบาสครับ แต่เป็นรุ่นพรีเมียมหน่อยครับ เป็น Donruss Clearly ครับอ๋อหลังจากที่ผมเคยเปิดตัว Optic ของ Donruss ไปแล้วนะครับ ก็อันนั้นก็เป็นตัวพรีเมียมของ Donruss อีกตัวหนึ่ง ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเปิดการ์ดบาสเกตบอลครับ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ครับ รุ่น Donruss Clearly ครับ ก็ราคานี้ก็ไม่ใช่เบาครับ แน่นอนครับ ฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ จะลุ้นใครไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก ไซออนกับจามอแรน รุ่น Clearly นี้ก็ก็จะมีจะจะเป็นใบใสๆครับ ใบใสๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ สี่ซอง นะฮะ ซองละห้าใบครับ โอ้ ซองมาเป็นแบบด้านครับ ไม่ใช่ซองเงาเงาโอเค สี่ซอง เรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับ โอ้ ซองแรกครับ ซองแรก ฟึบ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  ก็รุ่นนี้เขาก็จะเป็นแผ่นใสครับ เป็นแผ่นพลาสติกใส คนแรกมาแล้วครับ คายลาวลี่ครับ คายลาวลี่ คนแรกครับ คายลาวลี่ ถัดมาเป็น ก็ ดูครับ มันก็จะบางๆอยู่ครับ ใสๆ โอเคครับ ถัดมาเป็น ดิวันเต้ แกรแฮมครับ แกรแฮม ถัดไปครับ ปุ๊บ แซกเลวีนครับ แซกเลวีน และใบสุดท้ายครับ เห็นทีก็ลางๆทะลุไปข้างหลังแล้วครับ โอ้ยังไม่ใบสุดท้ายครับ เป็นโบโบครับ โบโบ late rookie ครับ โบโบ แม่ก็ฟอร์มดีขึ้นมาอยู่แป๊บหนึ่งครับ ทำเอาราคาขึ้นไปอยู่ช่วงหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งครับ ตอนฟอร์มดี ช่วงที่เข้าไป bubble ครับ และคนสุดท้าย late rookie อีกหนึ่งคนครับ เป็น โรมิโอแรงฟอร์ดครับ โรมิโอแรงฟอร์ด โอ้ ตัว late rookie นี่ สวยดีครับ สวยดี สวยดี Clearly ครับ ซองแรกผ่านไป ซองที่สอง โอเค ซองนี้ฉีกขาดครับ คนแรก ได้แก่ อู้ คาวายเลโอนาร์ดครับ คาวายเลโอนาร์ด มันก็จะซ้อนๆกันพอมองเห็นข้างหลังอยู่นะครับเนี่ย คาวายเลโอนาร์ด คริสพอล อู้ อู้ เดเมียนลิลาร์ดครับ เดเมียนลิลาร์ด และข้างล่างเป็น late rookie ดาริอุส บาสลีย์ครับ และคนข้างหลังนั้นเขาก็คือ จามอแรนครับ โอ้ late rookie จามอแรนครับ ได้ใบนี้มา แจ๋วเลยครับ late rookie จามอแรน โอ้โห เดี๋ยวใบนี้ต้องเก็บให้ดีเลยครับเนี่ย แต่เสียดายครับ center ไม่ค่อยดีเลยครับ เนาะ center ไม่ดีเลย โอเคครับ ซองที่สามครับ จามอแรนมา โอ้โหครับ ไซออนจะมาด้วยไหม ซองเดียวกัน ซองที่สาม เดวินบุ๊กเกอร์ครับ เดวินบุ๊กเกอร์ โอ้ ลูก้าดอนซิกครับ โอ้โห ลูก้าดอนซิก แหม ลูก้า แม้จะไม่ใช่ พี อาร์ ซี แต่ก็ การ์ดเขามีค่าครับ ลูก้า แล้วก็เป็น เอ่อ นิโคโล เมลี่ครับ late rookie ครับ late rookie เป็น Admiral Schofield ครับ late rookie เช่นกันครับ และคนล่างก็เป็น โกก้า late rookie ครับ โอ้ ซองนี้ late rookie สามคนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา จามอแรนออกมาก่อนครับ ใบมีราคาครับ ใบมีค่า จามอแรนกับ ลูก้าครับ อ๋อ ซองสุดท้ายครับ ไซออน ไซออนมาด้วยเปล่า มาเป็นแพ็คคู่ไหมครับ แพ็คคู่หน่อยไหม แพ็คคู่หน่อย โอ้ อึ๊บ ลูดิโกแบร์ครับ จาเรนแจ็กสันจูเนียร์ครับ ข้างล่างมาแล้ว โอ้ โคบี้ไวท์ครับ โคบี้ไวท์ โคบี้ไวท์ นิโคล่า คลักสตันครับ late rookie ครับ เฮ้ย ใช่ไซออนมันเนี่ย ข้างหลัง โอ้ ทรงผมไม่ใช่แล้ว แม่ เพลิแกนครับ แต่ไม่ใช่ เป็นแจ็คสันเฮครับ ไม่ใช่ไซออนครับ โอเคครับ ตัวเด็ดๆ กล่องนี้ก็นี่เลยครับ จาครับจา จามอเรนครับ เลย rookie จามอเรน กับ ได้ลูก้าครับลูก้าดอนซิก โอ้โห โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ